อืมครับ
ตลาดใหญ่ครับ
วันนี้ใส่จากหลังครับ
ใส่สามสิบหลัง
สามสิบหลังนะครับ ครับมาดูการเลือกทำเลใส่นะครับ ครับการเลือกทำเลใส่นะครับ ใส่เหยื่อลงไปแล้วนะครับ อันนี้ใส่ยาเอียงเนี่ย
เนื้อหัวอาหารปลาดุก
หัวอาหารปลาดุก ล้วนๆเลยบ่หรือผสม
อืมล้วนๆเลย
ล้วนๆเลยนะครับ อันนี้อีกสูตรหนึ่งนะครับ อาหาร น้ำลึกนะครับ อันนี้น้ำลึก อากาศดีนะครับวันนี้ น้ำนิ่งนะครับวันนี้ ปล่อยไว้ได้เลยนะครับแต่ถ้าน้ำไหลนะครับต้องผูกไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะมาลุ้นกันว่าสามสิบหลังนะครับจะ ได้เท่าไหร่นะครับ หมายเดิมนะครับที่คลองพระสะทึงนะครับ นะครับวันนี้ตื่นเช้ามา มาดูนะครับสามสิบหลังนะครับจะได้ไหมนะครับ นี่บรรยากาศนะ นะครับกุ้งดีดน้ำนะครับ เห็นอยู่เป็นกุ้งดีดนะครับ แสดงว่าตรงนั้นมีกุ้งเยอะนะครับ นะครับหลังแรกนะครับโอ้ โอ้นะครับอ่า มีปลาติดด้วยนะครับ ปลายังครับเนี่ย
ปลากระทิง
ปลาทิงปลาหลาดนะครับโอ้กุ้งได้ลายนะครับได้ โอ้นะครับนี่ครับ สดจากคลองนะครับมีปลาหลาดหนึ่งตัว ก็ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ นี้ ก็ได้เยอะนะครับ โอ้ ปลาบูหนึ่งตัว สุดยอดนะครับ สดๆจากของ เวลาใส่เลือกทำเลจังไหนครับ เวลาวาง
หาใส่พยายามใส่หม้องพื้นมัน บ่เอียงหลาย
อ๋อ เพื่อนบ่เอียงหลายนะครับ
อยู่ไสมา
หลังนี้คือบ่ได้ผูกขวดไว้ครับ
มันอยู่ตื้น เดี๋ยวเห็น
อ๋อ
ทุ่นทุ่นมันสิลอยอยู่นี่เดี๋ยวเห็นทุ่น
มัน
บ่ได้
ตื้นนะครับ ไม้ตื้น ตรงนี้ไม้ตื้นนะครับ ดูไม้ตื้น โอ้ นี่ก็ได้ปลานะครับ ปลาบูนะครับ ปลาบู โอ้ นะครับ ปลาบูก็คือเข้ามากินกุ้งนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ คลองพระสะทึง รุ่นหลังนี่ตัว โอ้ อันนี้ก็ได้ อ่า น้อยกว่าหน่อยหลังที่แล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ บรรยากาศ เช้านะครับ โอ้ อันนี้ โอ้ เยอะมากเลยครับหลังนี้ อ่า
บูอีกตัวหนึ่ง
โอ้ หนึ่งตัวครับ โอ้ สุดยอดครับหลังนี้ ถ้วยกว่านะครับ ครับ ครับ ได้มาแล้วนะครับ มาเทดูนะครับ ว่าวันนี้จะได้ มากแค่ไหนนะครับ เทลงมาก่อนนะครับแล้วค่อยเลือกออก ใหญ่นะครับ
ขนาดใหญ่ครับ
นะครับล้างน้ำออกก่อน เลือกกุ้งออกนะครับ กุ้ง แยกปลาออกนะครับ ออกจากกุ้ง